ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบไหน แค่หมั่นเติมความกลมกล่อมก็ลงตัวได้ เหมือนเนสกาแฟเรดคัพและคอฟฟี่เมทที่คอยเติมความกลมกล่อมให้ทุกแก้วอร่อยได้เสมอ ลงตัวในแบบที่ใช่ ยุคนี้เรื่องคู่บางทีก็พูดยาก เช่น ความสัมพันธ์แบบ orbiting หมุนรอบแบบไม่ครอบครอง
ยังชอบรสชาติเข้มข้นเหมือนเดิมใช่ไหม
ยังจำได้ด้วยเหรอ
เนสกาแฟเรดคัพสอง คอฟฟี่เมทสองแก้วเนี้ยดื่มแล้วย้อนเวลาได้ด้วยนะ
ขอบคุณโลกนี้ ที่ได้ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่
หืม วันนี้กินแล้วอร่อยกว่าเดิม ทำให้นึกถึง แก้วแรกที่พี่ชงให้
แก้วแรกและหลักแรกด้วยปะ
อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กัน
เอ้า เฮ้ย มาแล้วเหรอ ไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันจ้ะ
โอ้ยกอดอะไรกันบ่อยๆช้ำหมดแล้ว
คิดถึงทั้งคู่นั่นแหละ
รสชาติความสัมพันธ์ที่ลงตัวก็เหมือนเนสกาแฟเรดคัพกับคอฟฟี่เมทเนี่ยแหละที่คอยเติมความกลมกล่อมให้กันอยู่เสมอ
ข้างกันแค่เธอเท่านั้น
เนสกาแฟเรดคัพและคอฟฟี่เมทรสชาติของความรัก